มาเปิดประเด็นกันค่ะ ธรรมนัสกลับพรรคพลังประชารัฐ อาฟเตอร์ช็อกฝั่งประยุทธ์จับตาพี่ป้อมเทน้องตู่ จากการที่มีปรากฏภาพค่ะของร้อยเอกธรรมนัสและนางนฤมลเข้าประชุมกับสสพรรคพลังประชารัฐพร้อมๆกับเสียงประกาศของพลเอกประวิตรในการอยู่ต่อของทั้งสองคนสนิททำให้ทุกสายตาค่ะจับจ้องไปที่กลุ่มที่อยู่ตรงข้ามภายในพรรคโดยเฉพาะอย่างยิ่งนายกประยุทธ์ล่าสุดค่ะวันนี้วันที่ 16 กันยายน 2564 นายสมชัยศรีสุทธิยากร ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยการเมืองและการพัฒนามหาวิทยาลัยรังสิตและก็อดีตกรรมการการเลือกตั้งได้มีการโพสต์ข้อความลงใน Facebook ถึงความเคลื่อนไหวของพรรคพลังประชารัฐและพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากับการกลับมาของร้อยเอกธรรมนัสไว้ว่าการปรากฏตัวในที่ประชุมสสของร้อยเอกธรรมนัสเป็นอาฟเตอร์ช็อคของฝั่งประยุทธ์ดาบสังหารธรรมนัสและนฤมลที่พลเอกประยุทธ์ใช้กลับไม่สามารถตามมาซึ่งการขับพ้นตำแหน่งเลขาธิการพรรคและตำแหน่งบริหารอื่นๆในพรรคพลังประชารัฐของฝ่ายธรรมนัสได้อาจเป็นเพราะ 1. ฝ่ายของธรรมนัสยึดกุมพื้นที่ข้างมากในกรรมการบริหารและวันนี้ตัดสินใจแล้วว่าจะอยู่กับใครแล้วมีอนาคตกว่า 2. พลเอกประวิตรเลิกที่จะเล่นบทเป็นพี่ใหญ่อุ้มชูน้องที่ไม่เคยเคารพพี่มองเห็นพี่เป็นแค่ตัวตลกนั่งร้านการปรากฏตัวของธรรมนัสนฤมลและประธานยุทธศาสตร์พรรคที่เป็นคู่ชิงผบ.ทบ.กับพลเอกประยุทธ์อาจตีความได้ว่า 1. เสือบาดเจ็บอย่างธรรมนัสยังยึดถ้ำของตนเองอยู่ต่อไม่คิดจะเปลี่ยนถ้ำใหม่ให้วุ่นวาย 2. เจ้าของถ้ำเลือกเสือตัวนี้เพราะที่ผ่านมาได้อาศัยเสือคุมสิงสาราสัตว์อื่นๆได้ผลดีแถมยังหาอาหารมาแบ่งกันได้ 3. เชื่อว่าถ้ำนี้จะใหญ่โตขึ้นหากยังมีเสือตัวนี้อยู่ 4. เมื่อมีเสือธรรมนัสก็ย่อมไม่มีเสือประยุทธ์เพราะภาษิตโบราณกล่าวไว้ชัดเจนเสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้ เดินหมากผิดตาเดียวพ่ายทั้งกระดานขณะที่ในวันเดียวกันนายณัฐวุฒิใสเกื้อเลขาธิการกลุ่มแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือว่านปช.ก็ได้มีการออกมาโพสต์ข้อความถึงกรณีดังกล่าวลงใน Facebook ไว้อย่างน่าสนใจด้วยว่ามาจะกล่าวบทไปถึงทศกัณฐ์ยักษ์ใหญ่ตัวดีทศกัณฐ์ฆ่าไม่ตายเพราะถอดหัวใจฝากไว้กับฤาษีโคบุตรผู้เป็นอาจารย์พลเอกประยุทธ์เป็นนายกสบายเพราะฝากหัวใจพลังประชารัฐไว้กับพลเอกประวิตรผู้เป็นพี่ใหญ่ ฤาษีโคบุตรไม่ได้มีปัญหากับทศกัณฐ์กรุงลงกาไม่มีการอภิปรายไม่ไว้วางใจทศกัณฐ์ตายเพราะหนุมานทำอุบายขโมยกล่องดวงใจมาขยี้พลเอกประยุทธ์เพิ่งผ่านศึกอภิปรายมีปัญหากันหรือไม่ไม่ทราบแต่พลเอกประวิตรกำลังกระชับกล่องดวงใจไว้แนบแน่นในอุ้งมือเพียงผู้เดียวแม้ไม่มีหนุมานแต่ถ้าวันหนึ่งฤาษีโคบุตรจะฆ่าทศกัณฐ์ขึ้นมาล่ะ
อันนี้เป็นสินค้าจากชุมชนนะครับ ทิศทางไทยเป็นสื่อกลางนำเอาผลิตภัณฑ์แบบนี้นะครับ จากชุมชนมาถึงมือผู้ที่ติดตามข่าวสารของสถาบันครับ เราช่วยกันเป็นอีกหนึ่งแรงครับ ท่านดูคลิปของทิศทางไทยนะครับ ดูไปได้ความรู้และก็อย่าลืมครับ เม็ดมะม่วงหิมพานต์หรือว่าถั่วกาลาแป ถั่วเสือซ่อนลาย และก็ถั่วลายเสือนะครับ อิ่มอร่อย ขอบคุณครับ